ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับผมมะเพชรยนต์อีกครั้งนะฮะ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ช่อง เพชรยนต์รถมือสองนะครับ นี่นะฮะผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะฮะ ก่อนอื่นนะฮะคุณลูกค้ารบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ทางบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะมานำเสนอนะครับรถ Isuzu Mu-X นะครับตัว 1.9 นะครับ DA DVD นะฮะตัว Navigator นะครับปี 2018 นะฮะราคาป้ายแดงนะฮะคุณลูกค้าเปิดตัวอยู่ที่ 1,369,000 บาทนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับเปิดเสนอขายเพียง 945,000 บาทนะครับและอย่างคันนี้นะครับไมล์วิ่งน้อยมากๆนะฮะคุณลูกค้าเพียง 64,000 กว่าโลนะฮะนี่นะครับเป็นโฉมตัว Iconic นะฮะตัวท็อปสุดของ 1.9 นะฮะคุณลูกค้าบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นตัวประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะแล้วก็ภาษีอะไรต่างๆนะครับถูกนะฮะเพียง 2,000 กว่าบาทนะฮะต่อปีนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว Isuzu Mu-X คันนี้นะฮะจะมีออปชั่นฟังก์ชันพิเศษยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อเลยนะฮะคุณลูกค้าในส่วนของไฟด้านหน้านะฮะของเจ้าตัว Mu-X คันนี้นะฮะก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ LED projector นะครับมีไฟ daytime running นะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟเดียวกันนะฮะแล้วก็จะได้เป็น ไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะครับ แล้วจะมีในส่วนของสเกิร์ตนะฮะเป็นสีบรอนซ์ตัดกับสีเทานะฮะคุณลูกค้าบอกได้เลยว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับกระจังหน้าก็จะได้เป็นสีโครเมียมนะครับมีโลโก้อิซุซุอยู่ตรงกลางครับเด่นชัดเลยทีเดียวนะครับออกแบบได้ดู ทันสมัยนะครับโฉบเฉี่ยวเลยนะฮะคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ล้อยางนะฮะคันนี้นะครับก็จะได้เป็นยาง Bridgestone นะฮะคุณลูกค้านี่นะฮะขนาดของยางก็อยู่ที่ 255/60 R18 นะครับเป็นแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับแม็กแท้เดิมโรงงานนะฮะเป็นแม็กสีเทาเมทัลลิกนะฮะตัด บัดเงานะครับผมนี่นะครับเป็นแม็ก6รูนะครับได้ในส่วนของดิสเบรกด้วยนะฮะคุณลูกค้าเล็กอย่างคันนี้นะครับเป็นยางปี 2020 แล้วด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะฮะก็จะได้เป็นคิ้วนะครับสีเทา ด้านนะฮะคุณลูกค้า ก็เป็นบันไดนะครับเป็นสี two-tone นะครับสีดำด้านตัดกับสีเทานะครับตรงนี้นะครับเพิ่มความสะดวกสบายในเวลาขึ้นรถนะฮะไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่นะฮะคุณลูกค้าคันนี้ก็จะได้เป็นกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะครับเป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะฮะ ด้านเปิดประตูนะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับทั้ง4ด้านนะครับติดในส่วนของกันรอยขีดข่วนมาให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มก็ติดมาให้เรียบร้อยนะครับความเข้มอยู่ที่ 60% นะฮะคุณลูกค้า แล้วก็จะมีกันสาดติดมาให้เรียบร้อยเป็นของ Mu-X ตรงรุ่นเลยนะฮะคันนี้ก็จะได้เป็นราวหลังคานะครับสามารถเพิ่มเติมในส่วนของแหลกหลังคานะครับเป็นของซูเล่นะฮะได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะฮะคุณลูกค้านี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็จะมีโครเมียมนะครับคิ้วโครเมียมตรงกลางนี้นะครับตอบรับกับไฟท้ายได้ เข้ารูปเลยทีเดียวนะครับ จะได้เป็นกล้องถอยหลังนะฮะคุณลูกค้านี้ก็จะได้เป็นกันชนนะครับสเกิร์ตนะครับสี two-tone นะครับเป็นสีบรอนซ์นะฮะตัดกับสีตัวรถนะครับมีไฟทับทิมนะครับ นี่นะครับมีโลโก้ Mu-X นะฮะติดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ก็ได้เป็นสปอยเลอร์นะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ตัวเสารับสัญญาณวิทยุนะครับแบบครีบฉลามนะครับติดในส่วนของไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะครับมีที่ปัดน้ำฝนนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านในนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านในของเจ้า Mu-X คันนี้นะครับเป็นสี two-tone นะครับสีดำตัดกับสี เทานะฮะคุณลูกค้าคันนี้ก็ติด ในส่วนของ พรมมาให้เรียบร้อยนะครับแบบนี้นะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะเพียงดึงตรงนี้นะครับก็สามารถพับราบลงไปได้เลยนะฮะ สวยเลยทีเดียวนะฮะคุณลูกค้าสามารถเพิ่มความ เวลาเราจะวางสัมภาระต่างๆได้เยอะเลยทีเดียวนะครับอย่างคันนี้ก็จะมี power outlet มาให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับการไปแคมปิ้งเลยทีเดียวนะฮะนี่นะครับ มีไฟ ห้องโดยสารด้านท้ายด้วยนะฮะคุณลูกค้า นี่นะครับก็มีที่เก็บสัมภาระต่างๆเป็นกล่องนะครับว่าจะเก็บรองเท้าอะไรต่างๆนะครับก็ตรงนี้เราสามารถถอดได้นะครับถ้าเราไม่ใช้นะฮะนี่นะครับเพียงเราขันตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับก็แอร์ก็จะมีเป็น3ตอนเลยนะฮะคุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของน็อตนะครับพวกตะเข็บรอยเม็ดอาร์ตต่างๆครับน็อตของเจ้าตัว Mu-X คันนี้นะครับไม่มี ขยับแม้แต่สักตัวเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นน็อตยึดกระโปรงท้ายนะครับน็อตค้ำโช้คนะครับน็อต ไฟท้ายนะครับหรือว่าจะเป็นน็อตกันชนหลังนะฮะตรงนี้ไม่มีขยับเลยนะครับแล้วก็เขาติดตั้งในส่วนของกันรอยตรงกันชนหลังมาให้ด้วยนะฮะคุณลูกค้าตรงนี้บอกได้เลยว่า ตอบโจทย์นะฮะ ทุกอย่างเลยนะครับกับเจ้าตัว Mu-X คันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดู ภายในด้านหน้านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนของกุญแจนะครับ เปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นกุญแจแบบ smart keyless นะฮะคุณลูกค้านี่นะครับ เพียงกดตรงนี้เราก็สามารถเปิดประตูได้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับ ตรงคอนโซลนะครับ ตรงเบาะตรงแผงประตูนะครับ ก็จะได้เป็น สีดำนะครับ ตัดกับสีบรอนซ์นะฮะคุณลูกค้า แผงประตูก็จะผุด้วยกับหนังสีดำนะครับ เดินด้ายกับด้ายสีขาวนะครับ ประตูตรงนี้ก็จะมีในส่วนของปุ่มกดกระจกนะครับ จะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ มี central lock นะครับที่ล็อกกระจกนะครับ ด้านเปิดภายในก็จะเป็นสีโครเมียมนะฮะ นี่ครับ ในส่วนของเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ นี่นะครับ สภาพของเบาะบอกได้เลยว่า ยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ไม่มีแตกลายงานนะครับ คุณลูกค้านี่นะครับ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับนะครับคันนี้จะได้เป็นพรมนะฮะแบบ VIP เลยนะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ไม่ต้องไป ติดตั้งเพิ่มเติมเองแล้วนะฮะ นะครับ นี่นะครับ ในส่วนของ พวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ มี cruise control นะครับ พวงมาลัยก็จะหุ้มหนังด้วยกับหนังสีดำนะครับ ตรงนี้นะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรือนไมล์นะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนของเรือนไมล์ของเจ้าตัว MU-X คันนี้นะฮะก็จะได้เป็นเรือนไมล์สีดำนะครับ มีไฟ เป็นสีขาวนะฮะคุณลูกค้าไมล์ของเจ้า MU-X คันนี้นะฮะวิ่งเพียง 69,440 กิโลนะฮะบอกได้เลยว่ารถปี 2018 วิ่งแค่นี้นะครับผมว่าน้อยนะฮะคุณลูกค้าและอย่างราคาเพียง 940,000 บาทนะฮะ45,000 บาทนะฮะคุณลูกค้าคันนี้นะฮะในส่วนของวิทยุนะฮะจอนะครับก็จะได้เป็นจอขนาด 8 นิ้วนะครับ มี Navigator นะครับ มีบลูทูธดู DVD ได้นะครับ FM AM นะฮะแล้วก็เสียบสาย USB AUX นะฮะตรงนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะคุณลูกค้าเราจะมีถ้าเป็น MU-X เราจะมีจอในส่วนของแถวกลางด้วยนะครับเดี๋ยวเราพามาให้ดูนะครับ ในส่วนของแอร์นะครับแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ มีหน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ นี่นะครับเบรกเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ด้ามเกียร์ก็จะเป็นหุ้มหนังด้วยกับสีดำตัดกับสีบรอนซ์นะฮะลูกค้านี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจกนะฮะมองหลังก็จะมีกล้องติดหน้ามาให้ด้วยนะครับ เป็นกระจกปรับแสงอัตโนมัตินะฮะคุณลูกค้านี่นะครับ บอกได้เลยว่าฟังก์ชันนะครับ ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ด้ามที่ปิดบังแดดนะฮะยังไม่แกะพลาสติกเลยนะฮะคุณลูกค้ารถคันนี้บอกได้เลยว่าใหม่มากๆนะฮะ นี่นะครับผม นี่นะครับ ในส่วนของผู้โดยสารด้านข้างก็จะมีกระจกมาให้นะฮะ ไว้แต่งหน้าหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ที่เก็บแว่นตานะครับ ไฟในห้องโดยสารก็จะเป็นไฟหลอดสีเหลืองนะฮะนี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมครับในส่วนของแถวที่2นะฮะคุณลูกค้านี่นะฮะสภาพของเบาะนะครับเห็นได้ชัดเลยว่า เบาะยังคงสภาพเดิมๆนะครับ ยัง ฟูๆยังแต่งตึงนะฮะคุณลูกค้าไม่มีรอย แตกลายงานเลยนะฮะไม่มี เหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะฮะคุณลูกค้าแล้วก็จะได้ในส่วนของที่พักแขนนะฮะสามารถวางแก้วน้ำได้2ใบนะครับและอีกอย่างตรงนี้นะครับเขาเพิ่มขึ้นมานะครับเป็นตัว AC 220 โวลต์ 150 วัตต์เพิ่มมานะครับสามารถเสียบโน้ตบุ๊กหรือว่าปลั๊ก3ตาอะไรได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีพอร์ต USB นะครับ นี่นะครับ2พอร์ตนะฮะลูกค้านี่นะครับแล้วก็คันนี้ก็จะได้เป็นจอนะครับในส่วนตรงกลางสามารถเปิดการ์ตูนนะครับหนังต่างๆนะครับเวลาเดินทางระยะไกลนะครับให้ลูกๆหลานๆได้ดูนะครับเป็นจอขนาด 10.5 นิ้วนะฮะคุณลูกค้านี่นะครับสามารถพับเก็บได้นะครับ ก็จะมีที่ปรับความแรงลมนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟห้องโดยสารตรงนี้ก็จะมีถึง2จุดเลยนะฮะสองข้างนะฮะแล้วก็ช่องแอร์นะครับสองข้างนะครับตรงนี้นะครับอำนวยความสะดวกเลยทีเดียวนะครับกับรถเจ้า Mu-X นะฮะเป็นรถ PPV นะครับครอบครัว7ที่นั่งนะครับผมว่าตอบโจทย์เลยนะฮะคุณลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถ ครอบครัวนะครับที่แบบว่าตอบโจทย์มีสำหรับครอบครัวจริงๆนะฮะคุณลูกค้าผมแนะนำเลยครับเจ้าตัว Mu-X คันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ครับในส่วนของห้องเครื่องนะฮะกับเจ้าตัว Isuzu Mu-X 1.9 นะฮะ DDI Blue Power คันนี้นะครับเป็นเครื่องขนาด 1,900 cc 150 แรงม้านะฮะคุณลูกค้าเป็นเครื่องประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับสภาพของห้องเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านเลยนะคุณลูกค้าไม่มีรอย สนิมหรือรอยเปื้อนน้ำมันเครื่องที่ซึมหรือรั่วไม่มีเลยนะฮะตรงนี้นะฮะบอกได้เลยสะอาดมากๆนะครับ แล้วก็พวกน็อตต่างๆนะครับไม่มีขยับแม้แต่สักตัวเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะครับน็อตแก้มนะน็อตคานหน้านะครับตรงนี้ยังเดิมๆนะครับคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะฮะรถคันนี้ไม่ได้ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะฮะ นี่นะครับผมสามารถตรวจสอบประวัติกับ ทางศูนย์บริการได้เลยนะฮะทั่วประเทศเลยนะฮะคุณลูกค้านี่นะครับเดี๋ยวให้ช่างภาพแผน ภาพให้ดูนะฮะ ครับ โอเคนะครับ นี่นะฮะก็ ยังไงนะครับคุณลูกค้าที่ได้ดูคลิปนี้นะครับถ้าสนใจยังไงนะครับก็สามารถ ติดต่อเข้ามาดูตัวรถ จริงได้นะครับที่บริษัทของเรานะครับตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 นะครับแยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับหรือว่าจะติดต่อ โทรมาสอบถามนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดตัวรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวกับเจ้าตัว Isuzu Mu-X นะฮะ 1.9 นะครับ DDI Blue Power นะครับปี 2018 นะฮะคันนี้นะฮะย้ำอีกครั้งนะครับราคาเปิดตัวป้ายแดงนะครับราคาอยู่ที่ 1,369,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้นะครับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับเสนอขายเพียง 900,000 นะครับ 45,000 บาทนะครับ และไมล์นะครับวิ่งเพียง 60,000 กว่าโลนะฮะคุณลูกค้าถ้าสนใจนะครับ รีบโทรมาจับจองได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดจัดไฟแนนซ์ฮะตรงนี้เรามีบริการให้คุณลูกค้า ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมะนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ